วันนี้เราพาคุณผู้ชมไปหาส้มกินนะครับอยากกินส้มขึ้นมาตั้งหิตตั้งหิต ถ้าส้มกรุงเทพมหานครคนก็ต้องนึกถึงส้มบางมดนะครับ ใช่แล้วครับจะพาไปที่เขตจอมทองนะครับเขตจอมทองไม่ได้มีดีแค่ส้มเท่านั้นนะครับเห็นว่ามี วัด ที่มีชื่อเสียงและสวยงามอีกด้วยครับ เราจะพาไปรู้จักชีวิตของคนจอมทองนะว่ามีที่มาที่ไปยังไง ครั้งที่แล้วที่ไปบางขุนเทียนก็บอกว่าจอมทองเนี่ยแยกออกมาจากบางขุนเทียน แล้วก็เอาของดีบางขุนเทียนมาด้วย ส้มบางมดที่ว่านี่แหละครับ แต่เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันว่ามีให้กินหรือเปล่า นี่ครับเข้าสู่ถนน7ชั่วโคตรแล้วนะครับ ล้อเล่นนะครับนี่คือถนนพระราม2ข้างบนก็เป็นการสร้าง ทางยกระดับนะครับ เพื่อที่จะช่วย บรรเทานะครับปัญหาจราจร แต่ล่าสุดทราบมาว่า นี่เดี๋ยวเขาจะมีการปิดช่องจราจรนะครับปิดตายเลยอย่างน้อยก็1ช่องจราจรครึ่ง เป็นระยะเวลาประมาณ 1-2 ปีเพราะฉะนั้นใครอยู่แถวนี้ก็ เหมือนที่มีคนหนึ่งไปพูดที่กาญจนบุรีว่า ต้องอดทน ครับแล้วก็เข้าซอยพุทธบูชา33เข้ามานะครับ จะไปที่ตั้งของ เข้ามาประมาณ50 เมตรถึงแล้วนะครับ นั่นก็คือตรงนี้คือวัดยายร่มนะครับเข้าตรงนี้ถูกไหมน่าจะถูก นี่เป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์เขต จอมทองนะครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ มาถึงแล้วนะครับวัดยายร่มแขวงบางมดนะครับ บอกคุณผู้ชมว่า จะพามาหาส้มกินนะ นี่ครับอยู่หน้าพระอุโบสถเจอส้มทันทีครับอยู่นี่ครับนี่ ที่บอกว่าจะพามาหาส้มกิน <laughs> ขออนุญาตถ่ายรูปคู่กับสวนส้มตรงนี้หน่อยนะ ตรงนี้คือวัดยายร่มนะครับแขวงบางมดและก็นี่คือสิ่งที่มีชื่อเสียงของบางมดนะครับ ส้มบางมดครับ แต่ตอนนี้คุณผู้ชมครับเราจะไป ทำความรู้จักกับจอมทองกันก่อนนะครับก่อนจะไปรู้จักส้มบางมดต้องรู้จัก พื้นที่นี้ก่อนนะเดินเข้ามาด้านข้างพระอุโบสถนะครับ นี่คือพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกรุงเทพมหานครนะครับเขตจอมทองนะที่บอกคุณผู้ชมว่าก่อนจะไปเที่ยวที่ไหนเราต้องรู้จักพื้นที่ก่อนนะครับจะไปทางนี้ดีอ๋อนู่นก็มีป้ายเนาะ อยู่ ตรงนู้นเลยครับตรงหน้า ท้าวเวสสุวรรณเราไม่เข้าป้ายใหญ่เราจะไปเข้าป้ายเล็ก ไม้สวย มาถึงแล้วครับนี่ครับคุณผู้ชม พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกรุงเทพมหานครเขตจอมทองนะครับผมนัดหมายคุณต้นไว้นะครับคุณต้นเป็นเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์แล้วก็จะพาเรา ไปรู้จักกับพิพิธภัณฑ์นี่แหละครับเดี๋ยวก็ไปข้างในกันครับ เข้ามาในพิพิธภัณฑ์เรานัดหมายคุณต้นไว้นะครับสวัสดีครับคุณต้นครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อยากทำความรู้จักเขตจอมทอง
ครับ
นะครับจอมทองนี่มีที่มาที่ไปยังไงครับถึงมาตั้งชื่อเป็นเขตจอมทอง
ชื่อเขตจอมทองก็มาจากชื่อเดิมของวัดราชโอรสารามนะครับ
ครับ
หรือวัดจอมทองนะครับเนี่ยครับวัดราชโอรสที่สร้างในสมัยอยุธยานะครับ
อ๋อ ครับ อืม
ครับก็คือ โดยชื่อเขตจอมทองนะครับก็เอามาจาก ชื่อของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ
อืม
พอตอนนั้นท่านเป็นเจ้าสัว
อืม
แล้วคนก็นิยมเรียกกันว่าท่านเจ้าทอง
อ๋อครับ
ครับก็คือเอาชื่อจากพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวมาตั้งเป็นชื่อเขตจอมทองครับ
ชื่อเขต อ๋อครับ
ครับ
เขตจอมทองนี่ แยกออกมาจากเขตบางขุนเทียนใช่ไหมครับ
ใช่เมื่อปีพศ 2532 นะครับ
อ่าฮะ
จะแบ่งการปกครองออกเป็น4แขวง
ครับ
ครับคือแขวงบางค้อแขวงบางขุนเทียนแขวงจอมทองและแขวงบางมดครับ
อืม อืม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  อะไรที่มีชื่อที่สุดของจอมทอง
ก็จะมีวัดนอกอย่าง
ครับ
ครับที่สร้างที่ปฏิสังขรณ์ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวครับรัชกาลที่ 3
อืม อืม
เป็นวัดที่ตกแต่งแบบเอาศิลปกรรมไทยกับศิลปกรรมจีนมาผสมผสานกันครับ
ครับ
ครับ
อ่า ถัดมาด้านนี้แน่นอน
ก็เป็น
ติด มีคลองผ่านเพราะฉะนั้น พื้นที่เกษตรกรรมใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ในสมัยเก่า
อืม ก็เหมือนกับพื้นที่แถวนี้ใกล้ๆก็มีบางขุนเทียนอะไรพวกนี้ก็จะเป็นทำนองเดียวกันหมด
ใช่ครับ
นะครับ
อันนี้ก็เป็นคลองต่างๆซึ่งเชื่อมต่อกันครับ
อืม ครับ อ๋อนี่วัดยายร่มที่เราอยู่
วัดยายร่มก็คือมันจะเป็นคลองบางมดทางด้านที่จะไปให้อาหารปลาครับ
ครับ ครับ
ครับเนี่ย
เมื่อกี้นี้นะครับ
ซึ่งคลองเหล่านี้ก็จะเชื่อมกับคลองสนามชัย
คลองสนามชัยผมช่วยกดอ๋ออันนี้คือคลองยาวสนามชัยนี่มายาวมาเลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับคือคลองยาว
อันนี้ที่บอกว่ามาจากบางกอกใหญ่เลยใช่ไหมครับแล้วก็สนามชัยก็มาเรื่อยนี่ก็มาเจอกับคลองอันนี้คือบางขุนเทียนนะครับ
ใช่ครับ คลองบางขุนเทียนครับ
นี่ก็คือคลองเดียวกันกับวัดยายร่มนะครับอ๋อนี่แล้วก็ไปรวมลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้อ่ะ
ครับ อันนี้จะเป็นคุ้งลิ้นจี่
ครับ ไปที่ของดีอีกอย่าง
สวนส้มบางมด
สวนส้มบางมด
ครับ เอกลักษณ์ของสวนส้มบางมดก็คือ มันจะเป็นพื้นที่น้ำกร่อยที่มีลักษณะดินที่เรียกว่าดินรักจืดรักเค็มครับ จึงทำให้ส้มเขียวหวานนะครับที่มีรสชาติแตกต่างครับ
อ๋อ จากที่อื่น
ใช่ครับ คือเราเอากิ่งพันธุ์จากที่อื่นมาปลูกเราก็จะได้รสชาติของส้มบางมด
อ๋อก็คือ
แต่ถ้าเราเอากิ่งพันธุ์ที่ปลูกในบางมดไปปลูกที่อื่นมันก็จะไม่ได้รสชาติของส้มบางมด
เพราะดินไม่ใช่ดิน
เพราะมันอยู่ใช่ครับเพราะมันอยู่ในพื้นที่ครับ
ดินที่ทำให้ส้มบางมดมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือดินลักจืดลักเค็ม
รักเค็มครับ
ครับเนี่ยคุณผู้ชม บอกว่าน่ากินใช่ไหมล่ะ เนาะ อยากกินส้มอร่อยต้องมาที่ บางมดนะครับ
ครับ
ตอนนี้มีส้ม ใช่ฤดูกาลของมันไหมครับช่วงนี้
ช่วงนี้ยังครับ
เสียดายจังเลย
ครับ
อด <laughs> ตรงนี้ตลาดน้ำวัดไทรเป็นยังไงครับ
เป็นตลาดน้ำเก่าแก่ครับที่มีอายุประมาณ 60-70 ปีครับ
ครับ
ครับตั้งอยู่ที่หน้าวัดไทรครับ ครับ
ไกลจากนี้ไหมวัดไทร
ก็ประมาณ
ก็ไกลไกลอยู่
ไกลพอสมควรครับ
พอสมควรนะครับตอนนี้ยังอยู่ใช่ไหมครับ
ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ
โอ้ คุณผู้ชม
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคลองมันก็ตื้นเขินมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็เราก็เลยพวกแม่ค้าเนี่ยก็จะน้อยลงแล้วก็เลยขึ้นมาขายบนบกซะส่วนใหญ่
อ๋อ ตลาดน้ำไม่มีแล้วนะครับตลาดขึ้นบกหมดแล้ว เอาละครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดู อะไรนะพระอุโบสถ
ใช่ครับ
วัดยายร่มมีอะไรนะ
ครับมีภาพแกะสลักพุทธประวัติครับ
ทำแกะจากไม้
ไม้ครับไม้สักครับ
วัดนี้กี่ปีแล้วครับ
วันนี้ก็ประมาณ200 ปีได้แล้วครับ
ก่อตั้ง200 ปีปีนี้2565แสดงว่าก่อตั้งปี
ก็ประมาณปี 2363
นะครับ
ครับประมาณ
คุณผู้ชมวันนี้อดกินส้มแต่จะได้กินอย่างอื่นแต่ก่อนไปกินเดี๋ยวขอขึ้นไปดู ภาพแกะสลักบนพระอุโบสถวัดยายร่มก่อนนะครับ เราจะขึ้นมาชมภาพแกะสลักนะครับบนพระอุโบสถของวัดยายร่มนะครับ
ครับแล้วก็จะมา ให้ทุกท่านทำความรู้จักกับหลวงพ่อพุ่มนะครับซึ่งเป็นพระประจำของวัดยายร่มนะครับซึ่งมีอายุกว่า200
ครับ ครับ
ปีครับ
อ๋อ
ครับเป็นพระพุทธรูปที่ชาวบางมดเคารพและศรัทธาครับ อันนี้ก็เป็นภาพแกะสลัก
นี่ครับคุณผู้ชม โอ้นี่ พุทธประวัติ โอ้แกะ
พุทธประวัติแล้วก็ภาพวรรณคดีต่างๆส่วน
ครับ
ทางด้านนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อพุ่มองค์จริงครับ ครับเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ครับใครจะบน ท่านก็ได้ครับแต่ถ้าจะบนก็คือต้องบนด้วยไข่ต้ม ครับ จะศักดิ์สิทธิ์มากครับ
นี่ผม ให้ดูตรงนี้ก่อนว่าละเอียดขนาดไหนนะครับ เป็นใบเลยครับนี่ไม่กล้าแตะ อย่ามาแตะนะครับ ห้ามแตะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเหงื่อใครเราก็จะไปทำลาย ไม้ของเขาได้เนาะ
ใช่ครับ
ละเอียดมากนะครับ มีเห็นบอกว่าวันที่ 12 นี่จะมีงานอะไรนะครับคุณต้น
จะมีงานหล่อท้าวเวสสุวรรณครับเป็นองค์บริวารหน้ายักษ์กับหน้าเทวดาครับวันที่12
ครับ วันที่ 12ก็
ใช่ครับ
พุทธศาสนิกชนหรือคนที่สนใจสายมูอย่าพลาดนะ
ครับ
12 สิงหานี้นะครับที่วัดยายร่มมีการหล่อมีพิธีหล่อท้าวเวสสุวรรณองค์บริวารนะครับ
ก็จะหล่อเป็นครั้งสุดท้ายครับ
แสดงว่าหล่อมาหลายครั้ง
หล่อมีหล่อสองครั้งครับคือองค์แรกจะอยู่ด้านล่าง
ครับ อ๋อองค์แดงนั้น
ใช่ครับ
ครับ อีกองค์หนึ่งจะไปไว้ตรงไหน
อีกองค์เป็นก็อยู่ซ้ายขวาครับ
อ๋อครับ เอาละครับนอกจากพาชมพิพิธภัณฑ์แล้วพามาชมพระอุโบสถด้วย ขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
เที่ยวพิพิธภัณฑ์เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปตำหนักทองนะครับ มีเรื่องเล่าอยู่ที่ตำหนักทองแต่ก่อนไปตำหนักทองขออนุญาตกินก่อน หิว มา จะพาไปกินร้านที่ผมมา3 ครั้งแล้วยังไม่เคยได้กินนะครับ วันนี้ต้องได้กิน บะหมี่เป๊าะ ผู้ชมครับถึงแล้วนะครับ ก๋วยเตี๋ยวที่ หาง่ายแต่ได้กินยากนะครับ ชื่อว่าบะหมี่เป๊าะนะ มา3 ครั้งแล้ว ไม่ได้กิน วันนี้นัดกับ คุณต้นไว้นะครับ ผมอยู่กับเจ้าของร้านครับคุณเติ้ลนะครับสวัสดีครับต้นครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
เปิดมานานหรือยัง
เปิดมาก็ประมาณ2 ปีแล้วครับพี่
2 ปี
ครับ
จะถามว่าขายดีไหมคงไม่ต้องถามนะ
อ๋อก็พอได้ครับ
<laughs> นี่เปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันครับ365 วันครับพี่
365 วันไม่มีวันป่วยบ้างเหรอ
ไม่มีหยุดเลยครับ
2 ปีนี้ยังไม่เคยหยุดเลย
ไม่เคยหยุดเลยครับขายมาราธอนเลยครับ
โอ้ เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
10 โมงไม่เกินเที่ยงครึ่งครับพี่
2 ชั่วโมงครึ่ง
ครับ
คุณเอาความกล้าหาญมาจากไหนขายแค่2 ชั่วโมงครึ่ง
อ๋อ อ๋อผมเน้นความสดใหม่อย่างเดียวเลยครับพี่เน้นความสดใหม่ของเราไม่มีค้างแม้แต่ทุกอย่างเลยครับครับถั่วพริกมะนาวเราใหม่หมดเลยครับ
เหรอครับ ไม่มีค้าง เช้าซื้อของเตรียมของ
ใช่ครับ
4 โมงเช้าเริ่มขาย
ครับ
เที่ยงครึ่งหมด
ครับประมาณนี้ครับเกือบทุกวันครับ
ประมาณ เกือบทุกวันโอ้โหนี่ก็แสดงว่า2
ครับ
ปีนี่
ครับ
แล้วคือถ้าจะถามว่ารับงานข้างนอกไหมนี่คงจะไม่มีเวลารับใช่ไหม
อ๋อไม่รับเลยครับพอดีเราเน้นขายที่ร้านอย่างเดียวครับเน้นสดใหม่เป็นที่ตั้งเลยครับ
แล้วถ้าจะมากินนี่มา3 รอบแล้วไม่ได้กินถ้าคนอยากมากินน่ะต้องโทรจองล่วงหน้าไหมหรือว่าติดต่อตรงไหนอะไรยังไง
ครับ ก็ โทรมาก่อนดีกว่าเดี๋ยวมาแล้วของหมดจะเสีย
เดี๋ยวจะเสียใจ
ครับผม
แล้วสมมติว่าเขาบอกว่าผมจะไปกินสักบ่ายโมงเนี่ย เซตไว้ให้เขาได้ไหม
มันบางทีคน walk in มาตลอดเลยครับเรากะไม่ได้เลยครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้น จะมาตอนไหน โทรออเดอร์ล่วงหน้า
ได้ครับ
แล้วก็มา
ดีครับครับผม
ที่ร้าน โทรสั่งล่วงหน้าที่เบอร์อะไรครับคุณเติ้ลครับ
092ครับพี่4403535ครับบะหมี่ป๊อครับ
มี Facebook มี LINE MAN มีไหมครับ
อ๋อ มี Facebook กับโรบินฮูดเท่านั้นครับของ SCB ครับ
แล้วไอ้บะหมี่เป๊าะนี่มีชื่อมาไหมทำไมต้องชื่อบะหมี่เป๊าะ
บะหมี่ป๊อมันคือชื่อประเภทของเส้นครับพี่เป็นบะหมี่ที่เราทำเองกับเพื่อนใช้ไข่6ใบไม่มีสารกันบูดกันเชื้อราครับพี่เส้นมันจะเป็นลักษณะเส้นนุ่มเหนียว
อ๋อ
แล้วที่สำคัญมันไม่มีไอสารกันบูดกันเชื้อราครับพี่เป็นเส้นสดอะครับเน้นสดอะร้านเราจะเน้นคุณภาพคุณภาพ
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยที่ไหนก็มีก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ดีกว่าร้านอื่นยังไง
คือจุดเด่นของเราคือเราเน้นวัตถุดิบที่แบบคัดสรรมาตั้งแต่วัดตั้งต้นเลยครับหมูใช้สันคอถั่วพริกมะนาวเราคั้นสดทุกเช้าไม่มีแบบค้างแม้แต่
กลางคืนไม่มี
ไม่มีเลยครับเม็ดเดียวเราก็ไม่ค้างครับเราเน้นสดมะนาวทุกหยดครับแล้วมะนาวเราใช้มะนาวเพชรบุรีเท่านั้นด้วยครับมะนาวเราคั้นสดทุกเช้าเลยครับ
นี่คือมะนาวเพชรบุรี
ถั่ว ครับ
เอาแล้วหมูเหมอเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่เหมือนร้านอื่น
คือหมูเราใช้สันคอครับสันคอแท้ๆครับแล้วถั่วเราใช้การคั่วแบบเนยถั่วฝรั่งเศสเลยครับมันจะได้กลิ่น
ครับ
smoke แบบเหมือนเนยถั่วเลยครับพี่ครับผม
นะไอ้ที่บอกว่า ความเยอะความทะลักมันคืออะไรครับ
ก็หมูเราให้ทะลักเลยครับสมชื่อเลยครับ
เหรอเดี๋ยวไปดูกัน สั่งไว้แล้วสั่งเทเด็ดร้านนี้แหละเดี๋ยวผมไปนั่งรอ
ครับพี่
นี่ บะหมี่ต้มยำพิเศษที่บอกว่าไส้ทะลักนี่ครับคือหมูที่โปะ มาเป็นกองภูเขาแบบนี้นะครับ ตักลงไป1ช้อนนะครับตักลงไป1ช้อน ยังเห็นหมูอยู่ครับนะนี่ตักจากยอดแล้วนะ ดมก่อน นี่ กลิ่นหมูก็เช่นเดียวกันคุณผู้ชม ไม่มีกลิ่นหมูที่แบบว่าแช่ตู้เย็นมานะครับ นะเดี๋ยวจะชิม น้ำก่อน อันนี้ยังไม่ได้ปรุงอะไรเลยและยังไม่ได้คนด้วยซ้ำนะครับ ลองดมดูครับ มันจะมีกลิ่นต้มยำแล้วก็กลิ่นมะนาวกลิ่นพริก คั่วหอมมากนะครับ ไม่ต้องปรุง นี่คือ บะหมี่เป๊าะนะครับ เรียกชื่อนี้จริงๆอย่างที่คุณต้นอธิบายนะครับบะหมี่เป๊าะนะ สมราคา ที่บอกว่าเส้นเหนียวนุ่มของจริงครับ พยายามจะใช้ริมฝีปากตัดเส้นไม่ขาด แต่ไม่แข็งนะเหนียวแล้วก็นุ่ม นี่ แล้วหมูนี่คุณผู้ชม ที่บอกว่าเอาสันคอมาทำนี่ ผมกินหมูสับแล้วผมก็ว่ามันก็นิ่มแล้วเดี๋ยวกินหมูชิ้นก่อนนี่ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเคยกินหมูสันในสันคอสันนอก ความแตกต่างมันมีแล้วผมจำได้ว่านี่คือรสชาติของหมูสันในครับ นี่คือธาตุเหล็ก <laughs> ตับชิ้นแบบนี้ ชิ้นใหญ่ มันคือตับที่สุกในระดับตับหวาน แต่มาอยู่ในชามก๋วยเตี๋ยวครับ อ่ะ ลูกชิ้น กัดลงไปคำแรกคือหอมมาก่อนเลย แล้วก็นุ่มหนึบ คือปกติเวลากินก๋วยเตี๋ยวผมไม่ชอบกินลูกชิ้นเป็น นะเป็นลูกสุดท้ายของชามแต่ถ้ามาร้านนี้ยิ่งถ้ามากับเพื่อนนะ แนะนำว่าให้รีบกินก่อน เพราะถ้าไม่รีบกินก่อนเดี๋ยวเพื่อนแย่ง นี่ครับ เกี๊ยวทำเองนะ เก๊กฮวย ต้มเอง คือมันละมุนไปหมดนะครับ นะ อันนี้ก็ชื่นใจมาก ขอกินก่อน สัญญาณก่อนที่ป้ายจะมาคือชุดข้างหลังนะครับมา3ท่าน แล้วก็3ท่านนี้เข้ามาปุ๊บนี่ครับที่ทำให้ผมไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้มา3ครั้งแล้วครับมาแล้วครับ อ่านดูเอาเองครับ <laughs> เพราะนั้นอยากได้กินชัวร์ๆโทรมาจองก่อนเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้ที่หน้าจอ
ชอบหมูสับของที่ร้านค่ะก็สั่งพิเศษมาด้วยเป็นแบบหมูสับลวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อร่อยค่ะชอบติดใจค่ะ
เจอคนอย่างที่ผมเคยเจอนะครับ นะ มาก็เจอป้ายแบบนี้แหละครับ อันนี้คือ บะหมี่ต้มยำนะครับ ร้านบะหมี่เป๊าะ ก็ถือเป็น เมนูด่วนจานเด็ดที่ recommended โดยแกยันยงเหมือนเดิมครับนี่คุณผู้ชมกินหมดแล้วนี่มีนี่มาด้วย เขาบอกเขาขายเหมือนกันนะครับ นี่คือลวกจิ้ม ก๋วยเตี๋ยวก็ยังอร่อยแล้วกินลวกจิ้มนี่น้ำจิ้มมะนาวสดๆแบบนี้จะไม่อร่อยได้อย่างไร อิ่มท้องแล้วเราจะไป รถกันก่อน ตำหนักทองกันต่อครับ มีอะไรที่ตำหนักทองเกี่ยวอะไรกับเขตจอมทอง ตามไปครับ โบราณบอกว่ากินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่นะครับ บะหมี่เป๊าะก็เลยเอาวุ้นเป็ดธนันมาให้ แล้วทำไมต้องเป็นวุ้นเป็ด อยากรู้เปิดฝากล่องดูพร้อมๆกันครับ เห็นไหมครับ ฮะ อันนี้ไม่ใช่ลิเวอร์พูลนะครับอันนี้คือวุ้นเป็ด นี่ครับ เป็ดครับ วุ้นเป็ดที่บะหมี่เป๊าะอร่อยนะครับแต่ว่าเป็ด ที่อังกฤษเย็นนี้จะอร่อยหรือเปล่า เป็ดน้อยเปิดนัดแรกระวังจะเป็นของอร่อยของทีมอื่นนะ คุณผู้ชมครับด้านซ้ายมือหรือตรงหน้าของผมเนี่ยคือคลองสนามชัยนะครับ คลองสนามชัยก็ ถ้าพูดแบบกำปั้นทุบดินก็คือคลองนะครับแต่ว่ามีความสำคัญ ในประวัติศาสตร์นะครับ ที่เราก็รู้กันดีอยู่นะครับว่าเมื่อก่อนเราก็สัญจรทางน้ำคลองสนามชัยก็ยาวนะครับยาวมากนะเป็นเส้นทางค้านะครับลำเลียง นะทั้งกำลังพล ยุทโธปกรณ์ต่างๆเส้นทางรบก็ใช้เส้นทางนี้นะครับเส้นทางค้าก็ใช้เส้นทางนี้ ผมมาอยู่ที่คลองสนามชัยแล้วก็ด้านขวาก็เป็นวัดไทรนะครับ ที่นี่มี สถานที่หนึ่งนะครับอยากพาคุณผู้ชม มาเที่ยวชมกันนะครับเป็นที่ตั้งของ ตำหนักทอง ทำไมต้องมาตำหนักทอง ตำหนักทองก็มีเรื่องเล่า ของชาวคลองอยู่นะครับ คนที่สร้างตำหนักทองนี้คือพระเจ้าเสือ พระเจ้าเสือเป็นผู้ชายแต่ชอบตกเบ็ด คือภาษาบ้านๆก็คือว่าตกปลานั่นแหละภาษาปัจจุบันนะครับ ก็มา ก็โอ้พระเจ้าเสือก็ล่องเรือมาไกลนะครับจากอยุธยาก็มาถึงตรงนี้นะ แล้วก็ เข้าใจว่าตรงนี้ถ้าดูในภาพปัจจุบันก็มีปลาเยอะนะครับ เจ้าเสือชอบตกปลาก็เลยสร้างตำหนักไว้พำนักที่นี่นะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูกันนะครับตำหนักพระเจ้าเสือ อ่ะกระปี้กระเป๋าหน่อยข้ามสะพานมานะครับ ลงสะพานด้านซ้ายมือก็จะเป็น ตำหนักทองนะครับคุณผู้ชมแต่โอ้น่าเสียดายจังคุณผู้ชม ตำหนักทองตอนนี้อยู่ในโครงการบูรณะและอนุรักษ์ตำหนักทองวัดไทรนะครับ แขวงบางขุนเทียนเขตจอมทองนี่ มีโดยกรมศิลปากรนะครับ ก็ สิ้นสุดสัญญาวันที่1โอ้นี่เลยมาแล้วนี่ อ่ะเข้าไปดูหน่อย โอ้คุณผู้ชมครับนี่คือ ตำหนักทองนะครับช่วงของการบูรณะ ครับโดยกรมศิลปากรนะครับ ขออนุญาตนะครับ อยู่ระหว่างบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับปราสาททอง ตำหนักทองขอโทษนะครับอ่ะ นี่เรามา สักการะนะครับ พระเจ้าเสือกัน ผู้ชมครับสักการะศาลพระเจ้าเสือเรียบร้อยนะครับพระเจ้าเสือคือ คนที่สร้างตำหนักทองแห่งนี้นะครับมีศาลพระเจ้าเสือก็ต้องมีพันท้ายนรสิงห์นะครับ แต่น่าเสียดายที่ตอนนี้อยู่ระหว่างการบูรณะปฏิสังขรณ์โดยกรมศิลปากรนะครับ และนี่ก็คือ การฟื้นฟูนะครับลายรดน้ำนะครับฝาของตำหนักนะครับนี่ก็ มีการดำเนินการอยู่อันนี้เป็นฝาด้านนอกนะครับส่วนด้านในก็จะเป็นลายแบบนี้ครับนี่ และด้านนี้นะครับคือก่อนการบูรณะนะครับนี่คือสถาปัตยกรรมตำหนักทองนะครับ เป็นอาคารไม้ทรงไทยขนาด3ห้องนะครับยกพื้นสูงปลูกตามแนวคลองนะ นอกตำหนักนะครับมีการลงรักเขียนลายรดน้ำนะครับ ผู้ชมครับนี่คือคลองปัจจุบัน แต่ถ้าเรานึกย้อนกลับไปเมื่อ300ปีที่แล้วนะครับมันน่าจะฟิน มันน่าจะเป็นบรรยากาศที่ทำให้มีตำหนักทองหลังนี้ขึ้นมาได้นะครับ ด้านขวาตรงนี้เป็นทางเข้าตำหนักนะครับแต่ตอนนี้อยู่ระหว่างการบูรณะของกรมศิลปากร300กว่าปีครับ ตำหนัก เข้าไปดูการบูรณะข้างในว่าไปถึงไหนแล้วแล้วถ้าบูรณะเสร็จแล้ว เราจะแจ้งให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะครับเพื่อที่จะกลับมาเยือนตำหนักทองที่บูรณะเสร็จแล้วอีกครั้งหนึ่งครับ กินกวนชวนเที่ยววันนี้นะครับก็ลากันไป ที่วัดไทรที่ตั้งตำหนักทองของพระเจ้าเสือนะครับพบกันใหม่ สัปดาห์หน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ